ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูงานด้านการแพทย์การสาธารณสุขกันบ้างนะครับ โดยในงานสัมมนาวิชาการแพทยสภาและสถาบันมหิตลาธิเบศร 2568 ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปร่วมด้วยนะครับ และท่านได้ชื่นชมและเชื่อมั่นในศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงสปสช.ของไทยนะครับ เพราะว่าสามารถทำให้ประเทศไทยนั้นผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 ไปได้นะครับ จนเป็นที่ยอมรับของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกครับ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยวันนี้ท่านได้ไปเป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการแพทยสภาและสถาบันมหิตลาธิเบศร 2568 พร้อมรับมอบโล่เกียรติยศหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปทพ.และมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องธรรมาภิบาลทางการแพทย์กับการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กล่าวว่าในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าปทพ.รุ่นที่ 5 ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับมาที่บ้าน และจากการเรียนรู้ในหลักสูตรปทพ.ก็ได้นำเอาความรู้ประสบการณ์และเครือข่าย network มาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้อย่างมากมาย ทั้งด้านการสาธารณสุข การแพทย์และการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเมื่อครั้งที่ท่านนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นำเอาความรู้และเครือข่ายดังกล่าวเนี่ยมาใช้ในการแก้ไขปัญหาและบริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 การจัดสถานที่สำหรับฉีดวัคซีน การตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด และจากการร่วมมือของทุกฝ่ายก็ได้ทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 มาได้ด้วยดี จนนานาชาติและองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยให้การชื่นชมระบบสาธารณสุขของไทยอย่างมากครับ
หลักสูตรปตพ.นี้ ถ้าเราได้ ความร่วมมือ ได้รัฐมนตรีสาธารณสุขที่มีความใกล้ชิดเชื่อถือ ใน ระบบการแพทย์การสาธารณสุขนะครับเชื่อถือในสายสัมพันธ์ที่มีอยู่เชื่อถือในคุณงามความดี บารมี ของบุคลากรทางการแพทย์ที่ประเทศไทยมีอยู่ มันจะเป็นหลักสูตรที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้อย่างมากมายมหาศาล ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะสร้าง คุณประโยชน์ให้กับรัฐมนตรีคนนั้นผมเชื่อว่าผมรอด การเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมาได้ ก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือมาจากหลักสูตรปตพ.เพราะว่าช่วงนั้นมีแพทย์เต็มไปหมด แล้วผมเจอ ผมหวังว่าท่านพัฒนาคงไม่เจอเหมือนผมนะ ผมเจอโควิดอะ ใน4 ปีของการทำงาน เราเจอโควิด3 ปีฮะ ในช่วงนั้นถ้าไม่มี support ทางการแพทย์อันนี้ผมต้องกราบเรียนตรงๆตั้งแต่ท่าน องคมนตรีเลยนะครับ รอยยิ้มของท่านทุกท่านที่รอย ฝ่ามือของท่านที่บนแผ่นหลังผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมได้พบท่านเนี่ยแล้วท่านบอกสู้นะสู้ได้เชื่อมือคุณนะ โควิดเนี่ยถึงแม้มันจะมี มันจะทำลายล้างหลายๆอย่างให้กับประเทศไทยเราแต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้าง ความเชื่อมั่นทางระบบสาธารณสุขให้กับประเทศไทยอย่าง ผมเชื่อว่าวันนี้ท่านเอกนิติอนุมัติเงินมา 50,000 ล้านก็ซื้อความเชื่อมั่น ทางระบบสาธารณสุขของหรือการแพทย์ของไทยนะครับในสายตานานาชาติไม่ได้ 50,000 ล้านแสนล้านเอา ซื้อไม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่ไลเซนส์นะ มันเป็น องค์ความรู้ภูมิปัญญามันเป็นประสบการณ์ที่ของเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือทำไงให้ไอ้ภูมิปัญญาไอ้ประสบการณ์เหล่านี้มันถูกถ่ายทอดแล้วมันออกมาเป็น ทฤษฎีหรือออกมาเป็นการศึกษาแล้วจะได้นำไปปฏิบัติต่อไป
ท่านนายกรัฐมนตรียังได้ย้ำถึงการจัดเตรียมงบประมาณของรัฐบาลไว้สำหรับดูแลคุณภาพชีวิตของคนไทยรวมถึงรองรับสังคมสูงวัยให้สามารถดูแลตนเองได้ไม่เป็นภาระลูกหลานตลอดจนการดูแลกลุ่มสูงวัยและประชาชนที่เจ็บป่วยให้ทุกคนนั้นได้เข้าถึงคุณภาพการรักษาพยาบาลและคุณภาพของยาอย่างถ้วนหน้ารวมทั้งการเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการรักษาพยาบาลเรื่องฟอกไตฟรีเพื่อให้คนไทยนั้นได้รักษาฟรีและบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนและรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนภาคเอกชนอย่างเต็มที่ในการทำให้ประเทศไทยนั้นเป็น Health Hub of the World.